รอยชิดจัน์เปิดคฤหาสน์ภายนอกก็โดูแล้วภายในอลังการยิ่งกว่าจัดให้ตามคำขอของแฟนๆแล้วสำหรับลอยชิดจัน์นักแสดงสาวชื่อดังเจ้าของสเตตัสคุณแม่ลูกโดและภรรยาคนสวยของนักธุรกิจหนุ่มเคนฮงเมื่อล่าสุดเจ้าโตได้ถือโอกาสดีนำเอาภาพถ่ายบรรยากาศ ทางภายในและภายนอกคฤหาสน์สุดหรูของครอบครัวหูมมโพส์ลงบนอินสตาแกรมแอดพลอยชีจันพร้อมกับแคปชั่นภาษาอังกฤษว่า home is where the heart is ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่เราจะได้ส่องความมารังการของดีเทลการตกแต่งของแต่ละห้องไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับประทานอาหารและห้องครัวอย่างจุใจเท่านั้น แต่เรายัางได้สองมุมน่ารักน่าักของสมาชิกทุกคนในบ้านขณะใช้เวลาร่วมกันอีกด้วยเห็นแบบนี้แล้วก็ยิ่งไม่ประหลกใจเลยว่าทำไมแฟนๆถึงได้ยกให้ครอบครัวฮงเป็นหนึ่งในครอบครัวคนบันเทิงที่ทางหน้ารักทางหน้าเอาเป็นแบบอย่างสมกับการเป็นครอบครัวไอดอลยุคใหม่จริงๆขอขอบคุณภาพพลอยชิดจนันภาพแแหล่งข้อมูลข่าวสนุก com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะ